พื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะคุณผู้ชม โดยหน่วยงานภาครัฐนะคะและเอกชนค่ะก็ได้ร่วมเปิดตัว Phuket Metaverse City โดยได้เลือกภูเก็ตนะคะเป็นจังหวัดนำร่องค่ะในการพลิกโฉมการท่องเที่ยวโดยใช้เทคโนโลยี โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็ได้ร่วมกันแสดงวิสัยทัศน์ค่ะในการเสวนานะคะเพื่อนำพาภูเก็ตนะคะอยู่บนโลกเสมือนจริง โดยใช้เทคโนโลยีค่ะแล้วก็การสื่อสารแบบไร้ขีดจำกัด เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพในการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตที่มีมากกว่าธรรมชาติที่สวยงามนะคะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
สำหรับ Metaverse ที่กลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงในแวดวงเทคโนโลยีและการลงทุนในขณะนี้ คือการสร้างสภาพแวดล้อมและโลกของความเป็นจริง และเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน จนสามารถผสานวัตถุรอบตัว และสภาพแวดล้อมให้เชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียว โดยอาศัยเทคโนโลยี AR และ VR เข้ามาช่วยเชื่อมโยงอย่างไร้รอยต่อ ให้กลายเป็นพื้นที่โลกเดียวกัน ซึ่ง AR คือการนำเทคโนโลยีมาผสานโลกแห่งความเป็นจริงและวัตถุต่างๆ เข้าด้วยกัน ส่วน VR คือการจำลองภาพให้เสมือนจริงแบบ 360 องศา โดยอาจต้องใช้อุปกรณ์เสริมอย่างแว่นตา VR เพื่อจำลองการรับรู้การมองเห็นและการได้ยินในโลกเสมือนจริง ทั้งนี้สถานการณ์โควิด -19 ที่ยังคงอยู่และส่งผลกระทบต่อสังคมในทุกระดับและทุกประเภทธุรกิจ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ประเทศไทยจึงมีการผลักดันให้ส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาสร้างโอกาสในกระแสเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ
ทำอะไรได้ต่อไป นะซึ่งอันนี้เตรียมการอยู่แล้วนะ ก็ขอความร่วมมือพวกเราให้ช่วยกันเรื่องแรกที่เราควรจะช่วยกันได้
DES ส่งเสริมให้มีการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวง DES ได้จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว Tourism and Wellness with Digital Technology ให้ภูเก็ตเป็น Metaverse City
เรามีโครงสร้างพื้นฐานด้านอินเทอร์เน็ต ด้านการสื่อสารไร้สายที่แข็งแกร่งมากนะครับ มีคนเคยวิจัยว่าวันนี้คนไทยกว่า 50 ล้านคนนะครับ มีบัญชีเขาเรียก internet banking หรืออาจจะเป็นรูปแบบต่างๆ เช่นแอปเป๋าตังสามารถจ่ายเงินออนไลน์กันได้แน่นอนกว่า 50 ล้านคน เพราะรัฐบาลก็นอกจากส่งเสริมให้มี internet banking แล้วเนี่ยแต่รัฐบาลก็ส่งเสริมเช่นการให้คนรู้จักใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังนะ โครงการคนละครึ่งเนี่ยทำให้คนคุ้นเคยกับการใช้สมาร์ทโฟนในการใช้จ่ายเงิน ซึ่งนี่คือรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจดิจิตอล
นอกจากนี้ศักยภาพของจังหวัดภูเก็ตทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม บวกกับทรัพยากรบุคคลที่เข้มแข็งของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคประชาชนทำให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลักดันให้ภูเก็ตเป็นพื้นที่นำร่องของการท่องเที่ยว พลิกฟื้นเศรษฐกิจหลังโควิด -19 จนถึงขณะนี้ก็ยังคงได้รับโอกาสการพลิกฟื้นการท่องเที่ยวในมิติใหม่
ไม่อยากเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยว
เพื่อประเทศไทยที่ดีกว่าเดิม
ผมก็ขอฝากนะครับสำหรับการที่จะนำเอาเมตาเวิร์สเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทย โดยเฉพาะเข้ามานำร่องในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งจังหวัดภูเก็ตมีความพร้อมในทุกมิติ ตอนนี้เรากำลังจะสร้างเรื่อง ภาพเสมือนจริงของการท่องเที่ยวในภูเก็ตนำมาซึ่งการ PR หรือประชาสัมพันธ์ แต่สำคัญที่สุดพวกเราคงจะต้องตั้งกติกาว่าการที่เราจะเข้าสู่เมตาเวิร์สได้ ถ้าเยาวชนเราควรจะเข้าได้ในขอบข่ายอะไรบ้าง ถ้าเป็นนักธุรกิจหรือบุคคลทั่วไปจะใช้เมตาเวิร์สเพื่อความเพลิดเพลินหรือเพื่อการลงทุน
ด้านนายพิเชษฐ์ ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า จังหวัดภูเก็ตได้เสนอของงบประมาณจากกระทรวง DES ในการจัดทำแผนงานยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล ขับเคลื่อน Metaverse เพื่อการพัฒนาภูเก็ตให้เป็นเมืองอัจฉริยะด้านการท่องเที่ยวที่น่าอยู่และปลอดภัยอย่างยั่งยืนใน
เป็นปรากฏการณ์แห่งความร่วมมือ กัน
4 ประเด็น ได้แก่ Gastronomy Platform ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้อาหารท้องถิ่นใน Cooking Class ของโลกเสมือนจริง Top Activity and Attraction Platform เพื่อเป็นการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดขายของจังหวัดภูเก็ต Metaverse Ecosystem ให้สตาร์ทอัพในจังหวัดภูเก็ตได้ประยุกต์ใช้สกุลเงินดิจิทัลอย่างคริปโตเคอเรนซีและ City Data Platform ด้วยการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อการวางผังเมือง หลังจากนี้ Metaverse จะกลายเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่น่าจับตามอง เพราะ Metaverse จะเป็นเหมือนประตูที่เปิดสู่โลกแห่งอนาคต แต่สิ่งที่ยังคงต้องตระหนักคือการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ภายใต้ความปลอดภัยสำหรับทุกคนได้อย่างไร ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน